วิธีเสริมธาตุทั้งห้าตามธาตุเกิด ไม้ ไฟ ดิน ทอง น้ำ ตามหลักศาสตร์จีนโบราณแล้ว ได้มีการแบ่งธาตุหลักออกเป็นห้าธาตุได้แก่ ธาตุไม้ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุทอง และธาตุน้ำ โดยจะดูจากราศีของวันเกิด สำหรับใครที่อยากปรับความสมดุลของธาตุเพื่อลดปัญหาจากพื้นดวง มาดูว่าแต่ละธาตุนั้นของใช้ของสีโทนใด และควรทำบุญเสริมดวงวิธีใดบ้าง ธาตุไม้ วิธีการเสริมธาตุไม้นั้น ของใช้ควรเน้นด้วยโทนสีเขียว ไม่ว่าจะเขียวโทนใด ส่วนอัญมณีควรเป็นหยกสีเขียว ควรทำบุญลงศพ ทำบุญบริจาคหนังสือ ธาตุไฟ วิธีการเสริมธาตุไฟคือ ของใช้ควรเน้นสีที่เป็นโทนร้อน เช่น สีแดง สีส้ม สีแสด ส่วนอัญมณีที่ใช้ควรเป็นทับทิมแดง พลอยแดง ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับไฟ เช่น ถวายเทียนพรรษา ถวายหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง ธาตุดิน วิธีการเสริมธาตุดิน ของใช้ควรเน้นเป็นสีครีม สีเหลือง สีน้ำตาล อัญมณีที่ใช้ควรเป็นโกเมนสีเหลือง ควรทำบุญด้วยการบริจาคที่ดินให้วัด กระเบื้องหลังคา กฐินผ้าป่า ธาตุทอง วิธีการเสริมธาตุทอง หากใส่ทองจะช่วยส่งเสริมดวงได้ดียิ่งขึ้น แต่ก็ควรใส่แบบพอเหมาะพอควร เพื่อป้องกันอันตรายจากมิจฉาชีพ ควรทำบุญด้วยการเททองหล่อพระ ไหว้พระปิดทอง หรือปิดทองลูกนิมิตให้ครบเก้าวัด ธาตุน้ำ วิธีการเสริมธาตุน้ำ ของใช้ส่วนตัวควรใช้เป็นสีโทนเย็น เช่น สีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม ควรทำบุญด้วยน้ำ นม หรือบริจาคเลือด ธาตุเกิดทั้งสี่ธาตุคือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ซึ่งทั้งสี่ธาตุนี้ประกอบขึ้นเป็นร่างกายของเราทุกๆคน ถึงแม้ร่างกายของเราจะมีองค์ประกอบของธาตุทั้งสี่เหมือนๆกัน แต่ปริมาณของธาตุแต่ละธาตุในร่างกายของแต่ละคนจะมีแตกต่างกันไป ดังนั้นแต่ละคนจึงมีธาตุเด่นที่ไม่เหมือนกัน จึงส่งผลทำให้นิสัยใจคอ บุคลิกลักษณะนิสัยต่างกันไปด้วย ธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกร ผู้ที่เกิดในราศีธาตุดินนั้น มักจะเป็นคนที่มีนิสัยมั่นคง มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความรับผิดชอบ และมีความมุ่งมั่นสูง ชอบที่จะพิสูจน์ความสามารถของตนเองให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของบุคคลอื่น เป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ละเอียดรอบคอบ รักความยุติธรรมเป็นอย่างยิ่ง มักเก็บความรู้สึกได้เป็นอย่างดี ยากที่ใครจะได้เห็นอารมณ์โกรธของคนธาตุดินได้ เป็นนักปฏิบัติหรือนักลงมือทำ มากกว่าที่จะเป็นนักคิดหรือนักวางแผน จึงทำให้เป็นคนที่นิยมในสิ่งที่สามารถจับต้องได้มากกว่าความคิดที่ไม่สามารถจับต้องได้ นอกจากนี้แล้วยังเป็นพวกวัตถุนิยม เชื่อมั่นในตนเองสูง และมีความสามารถในเรื่องของการจัดการสิ่งต่างๆได้ดี แต่ถึงอย่างไรคนธาตุดินก็มีจุดด้อย คือเป็นคนที่จะจดจำเรื่องราวความเจ็บปวดต่างๆในอดีต จนยากที่จะลืมเลือน หรือให้อภัยกับคนที่เคยทำร้ายตนได้ และการเป็นคนมุ่งมั่นทำงานในหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ จนละเลยความต้องการของตัวเองไป จึงทำให้ไม่มีเวลาใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ อีกทั้งยังเป็นคนที่มีความลับเยอะ เก็บความรู้สึกเก่ง จนไม่สามารถแสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริง จนในบางครั้งผู้ที่อยู่ใกล้ชิดก็รู้สึกว่า คนที่อยู่ในธาตุดินนั้นเป็นคนที่เข้าใจยากและเข้าถึงได้ยาก สำหรับปัญหาสุขภาพที่มักพบในคนธาตุดินได้แก่ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน ธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน น้ำมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต จึงทำให้ผู้ที่เกิดในธาตุน้ำมีความสัมพันธ์ในเรื่องของทางอารมณ์ความรู้สึก คงไม่แปลกถ้าคนในธาตุน้ำจะเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย และเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เนื่องจากน้ำสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ไปตามสิ่งแวดล้อม จึงทำให้คนธาตุน้ำเป็นคนที่สามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่น หรือสถานการณ์อื่นได้ง่าย อีกทั้งยังเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี ขี้สงสาร เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเสมอ ที่สำคัญเป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัว ขยันขันแข็ง มีไหวพริบดี วางตัวดี พูดจาดี มีความรับผิดชอบ และไม่นิยมความรุนแรง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม คนธาตุน้ำมีข้อเสียที่ควรระวังคือ การที่เป็นคนเรื่อยๆ เลื่อนลอย เข้าใจยาก อารมณ์มักขึ้นอยู่กับความรู้สึกของตนเอง มากกว่าเหตุผลเสมอ เป็นคนคิดมาก มักเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดอยู่เป็นประจำ จนทำให้ในบางครั้งกลายเป็นคนที่เอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่ จนทำให้ดูเป็นคนแข็งกร้าว ควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้ ทั้งที่ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใคร นอกจากนี้ยังพอใจกับการอยู่ในโลกแห่งจินตนาการของตนเอง มากกว่าการอยู่ในโลกของความเป็นจริง สำหรับในเรื่องของสุขภาพ คนธาตุน้ำควรระวังในเรื่องของโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคอ้วน ธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม คนธาตุลมมักจะเป็นคนที่มีการเคลื่อนไหวหรือการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มักเป็นคนที่ใช้สติปัญญาและเหตุผลเป็นตัวตัดสินมากกว่าอารมณ์เสมอ จึงทำให้คนธาตุลมเป็นนักคิดและนักวางแผนที่ดี นอกจากนี้คนธาตุลมเป็นคนที่มีวาทศิลป์และมีคารมดี จึงทำให้มีความสามารถในการติดต่อสื่อสาร ทำความรู้จักผู้อื่นได้อย่างรวดเร็ว เป็นคนที่มีอารมณ์ดี สนุกสนานร่าเริงอยู่เสมอ แต่เป็นคนที่มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิต มีความเป็นผู้นำ เด็ดเดี่ยวไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งหลายที่ผ่านเข้ามา นอกจากนี้ยังเป็นคนที่ตัดสินใจเก่งและรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ จึงสามารถเป็นที่ปรึกษาหรือให้คำแนะนำแก่ผู้อื่นได้เป็นอย่างดี แต่ถึงอย่างไรก็ตาม คนธาตุลมก็เป็นคนที่มุ่งมั่นในการประสบความสำเร็จมากเกินไป จึงทำให้บางครั้งก็เกิดความผิดหวังได้ อีกทั้งยังเป็นคนที่นิยมใฝ่หาความรัก จึงทำให้มักเป็นคนเจ้าชู้ ไม่มั่นคงต่อความรักเท่าที่ควร แต่ในบางมุมก็ดูจะเป็นคนเงียบๆ สุขุมเยือกเย็นมาก จนบางทีกลายเป็นคนเฉื่อยชาและเชื่องช้า ขาดพลังในการดำเนินชีวิต และด้วยการที่เป็นคนใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า จนอาจลืมใส่ใจในเรื่องสุขภาพเท่าที่ควร จึงทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ง่าย ดังนั้นปัญหาสุขภาพที่คนธาตุลมควรระมัดระวัง คือโรคที่เกี่ยวกับกระเพาะอาหาร หรือระบบย่อยอาหาร โรคข้อหรือกระดูก ธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู คนธาตุไฟจะเป็นคนที่รู้เท่าทันสถานการณ์ ทันคน มีความเชื่อมั่นในตนเอง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ที่ดี อีกทั้งยังเป็นนักคิด นักสร้างสรรค์ มีความเป็นผู้นำ ชอบเข้าสังคม มีความสามารถในการติดต่อประสานงานกับผู้อื่นได้ดี นอกจากนี้ คนธาตุไฟยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจต่อเพศตรงข้าม มากกว่าคนธาตุอื่นๆ มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นอย่างดี มีอารมณ์ขัน และกล้าที่จะเผชิญหน้าต่อสิ่งแปลกใหม่ และการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาอยู่เสมอ สำหรับข้อเสียของคนธาตุไฟคือ การเป็นคนที่มุ่งมั่นเกินไป จึงทำให้ละเลยในเรื่องของสุขภาพ จนล้มป่วยอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งยังเป็นคนที่ค่อนข้างเผด็จการ ชอบที่จะควบคุมให้ผู้อื่นคิดอย่างที่ตนต้องการ บางครั้งก็วู่วาม ใจร้อน ก้าวร้าวอย่างไม่มีเหตุผล และยังต้องการเป็นที่ยอมรับยกย่องของคนอื่นมากจนเกินพอดี นอกจากนี้ยังมักนำตนเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ จนทำให้ตนเองเกิดความรู้สึกท้อแท้และหมดกำลังใจเอาง่ายๆ สำหรับปัญหาสุขภาพที่ควรระวังได้แก่ โรคเครียด ร้อนในหรือแผลในช่องปาก ผิวหนังแพ้ง่าย และโรคกระเพาะอาหาร